วันนี้เป็นวันสำคัญของ ท่านเจ้าคุณพระวชิระรัตนาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามที่ได้รับมอบหมาย ให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงวัดอรุณราชวราราม
ตราตั้งเจ้าคณะแขวงที่ 2/2567 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้พระวชิรรัตนาภรณ์ ชุมพรนิติสาโร อายุ 47 พรรษา 25 วิทยาฐานะนักธรรมเอก ปริญญาธรรม 4 ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สังกัดวัดอรุณราชวราราม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ
ขออำนวยอวยพรประทานพรให้ ท่านเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ได้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ